เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวยังดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงทอดพระเนตรถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติถูกทำลาย จากกิจกรรมการเกษตรบนพื้นที่สูงด้วยความไม่รู้ และเกษตรกรขาดความเข้าใจในการเกษตรแบบยั่งยืน พระองค์ทรงตระหนักถึงความจำเป็นในการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และธรรมชาติควบคู่ไปกับการสร้างความยั่งยืนให้กับราษฎรในการอยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาติมีรายได้ที่มั่นคง กลายเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการเกษตรวิชญา
เป็นชื่อที่พระองค์ท่านพระราชทานนามให้ค่ะ เกษตรวิชญาหมายถึงปราชญ์แห่งการเกษตร ปัจจุบันค่ะเราก็กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรบนพื้นที่สูงอย่างครบวงจร ให้กับเกษตรกรที่มีบริบทใกล้เคียงกัน เป็นศูนย์ที่รวบรวมองค์ความรู้ด้านการเกษตรทุกด้านจะถูกรวบรวมไว้อยู่ในศูนย์แห่งนี้ ด้านดิน น้ำ พืช เรื่องการเลี้ยงสัตว์รวมถึงการรวมกลุ่ม แล้วก็ระบบการตลาด
โครงการเกษตรวิชญาคือศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรบนพื้นที่สูงบ้านกองแหะตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นโครงการพัฒนาด้านการเกษตรตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พร้อมมีพระราชดำริให้พิจารณากำหนดแนวทางการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอนุรักษ์และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
เขตการใช้ที่ดินเราจะมีอยู่สี่ส่วนนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ป่าไม้ พื้นที่ธนาคารอาหารชุมชน พื้นที่ศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรบนพื้นที่สูง แล้วก็สุดท้ายค่ะ เป็นพื้นที่จัดสรรให้เกษตรกรทำกิน หลังจากที่พระองค์มีแนวทางแล้วก็มีพระราชดำริให้มีการกำหนดเขตการใช้ที่ดินที่เหมาะสมแล้วนะคะ ก็ให้มีการพัฒนาเรื่องแหล่งน้ำ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืช แล้วก็ให้มีการนำองค์ความรู้อะค่ะ ที่ได้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริก็คือเอามาปรับใช้ในพื้นที่บริเวณนี้ เกษตรกรบนพื้นที่สูงส่วนใหญ่อะค่ะ เขาก็จะปลูกบริเวณภูเขาโดยที่ขาดมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำที่ถูกต้อง แต่เมื่อเวลาผ่านไปหน้าดินชะล้างไปถึงแม้ใส่ปุ๋ยมากไปเท่าไหร่ มันก็เอาไม่อยู่ ผลผลิตจะตกต่ำลงค่ะ แล้วเขาจะย้ายพื้นที่ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าในการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเกษตรอย่างเหมาะสมและถูกต้องนะคะ ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะ แล้วเขาก็จะใช้พื้นที่ที่เขามีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด รายได้เขาก็จะสูง คุณภาพชีวิตเขาก็จะดีด้วย คุณภาพชีวิตเขาดี เขาก็จะไม่มีการบุกรุกป่าต่อไป อันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีเลยค่ะ
โครงการเกษตรวิชญาถือเป็นแหล่งรวมปัญญาทางการเกษตรที่ได้จากการนำภูมิปัญญาเกษตรกรท้องถิ่นมาผสานกับหลักวิชาการเกษตรสมัยใหม่ทำให้เข้าถึงง่าย สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกษตรกรทำเกษตรกรรมและอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน
นอกจากจะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์อีกข้อนึงเลยค่ะก็คือให้เราสร้างจิตสำนึกแล้วก็มีการอนุรักษ์หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สามารถให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนด้วยพื้นที่สูงเราอยู่บริบทของชุมชนต้นน้ำถ้าเรามีการผลิตพืชโดยใช้สารชีวพันธุ์ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรก็นอกจากคุณภาพชีวิตพื้นที่สูงดีขึ้นคนข้างล่างก็จะดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นพื้นที่ต้นน้ำน้ำที่ลงไปก็จะเป็นน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์
โครงการเกษตรวิชญาคือทรัพย์ทางปัญญาที่ในหลวงรัชกาลที่สิบพระราชทานให้แก่คนไทย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุดต่อแผ่นดินและปวงชนชาวไทย บุญแผ่นดินพศมินทราธิราชทะก่อเกื้อทุกเชื้อชาติศาสนา อนันตกิจโครงการสืบสานมา ราชร่มเย็นใต้ฟ้าพระบารมี น้ำพระทัยอบเอื้อทั้งเหนือใต้ ทั่วพื้นไทยเปี่ยมสุขทุกถิ่นที่ จิตอาสาล้วนงดงามด้วยความดี พระกรณีผลประจักษ์จำหลักใจ